ำแหน่ง mid lane นะ โอ้โอ้ดูเอฟเฟกต์ กูอยากได้มั่งอ่ะแต่ ต้องเล่นต้องทำ quest อ่ะ โอ้โห บาไปแล้วบาไปแล้ว ใช่แล้วไม่ได้ยินหรอก อันนี้ผมคุยกับเพื่อนอยู่นะ เล่นจะป่วยนะครับต้องรักษาระยะนะเอาหน้าไปแนบไม่ได้นะลำบาก ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ถ้าเราปา skill หนึ่งไปเขาจะทำให้เขาตาบอดนะครับ ตามจริงนะควรไปเล่นใน lane off มากกว่านะโอ้ ตาบอดไปแล้ว มีกระปาแต่หอก เออ ปึ๊บล็อกหลบ กลับบ้านก่อนครับ ช่วงนี้เจ็บหนัก ไปแล้ว โอ้โห ตายนอ <laughs> ติดพิษตาย <laughs> Teemo สายนี้เราจะเล่นเป็นสายเวทนะ เวลาวางเห็ดมันจะระเบิดแรงมาก OP มากครับเซตนี้ อ๋อ Teemo การเล่นก็ไม่ยากนะครับ ก็ skill 3จะเป็นการ พรางตัวนะ ถ้าอยู่ในย่ามก็จะหายตัวได้นะ แล้วก็ออกไปโจมตี น่ากลัวมาก แต่ที่ออนลงไปหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ อยู่นี่เหรอ หายตัว เห็ดมาแล้ว เห็ดมาแล้ว วางเห็ดไว้นะครับ เวลาคนมาเหยียบก็จะเห็นแล้วก็จะติดพิษนะ โอเค สายเวทจะเห็นว่าแรงมากนะ แรงแบบน่าเกลียดเลย ถ้าเราแบบวางเห็ดแล้วก็ไปกระแทกเห็ดมันจะกระเด้งไปนะ ให้มันไกลขึ้น เดี๋ยวเราลงไปแท็กล่างบ้างนะครับ เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน อ้าว ไม่เข็ด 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 ตาย กดอันติมาทำไมก็ไม่ทราบ เล่นเลนกลางก็ต้องแบบปักวอร์ดซ้ายขวานะ มันก็วางเห็ดไว้นะครับ มันอันตรายจริง มังกรเกิดแล้ว ได้ของชิ้นแรกนะ เอากลับไปซื้อกันก่อน เสียงหัวเราะโคตรชั่วร้ายอะ <laughs> แก้ทาง Teemo ก็ไม่มีอะไรมากครับ เอาสแกนบอร์ดมาก็แก้ทางได้แล้ว กำลังลง กำลังลง ตายยังเขียด ตีไม่โดนนะครับ ถ้าแบบโดน skill ผม แตกหนึ่งสวยพี่สวย ระวังพี่โชคสแลมนะเนี่ย มังกรเกิดแล้วนะ โอ้ เหยียบเห็ดไปละหนึ่งเนี่ย จะเห็นตัวนะถ้าเหยียบเห็ดอ่ะ เดี๋ยววางเห็ดไว้ใกล้ๆก่อน เห็ดหมดอ่ะแป๊บนึง ถ้าเราอยู่ในโพรงหญ้ามันจะหายตัวอย่างนานขึ้น ไม่ได้หายตัวมันจะ การ cooldown skill จะลดจะนิ่งเลยนะ เหยียบไม่พักเลยช่วงนี้ เพราะมันแรงเวอร์ damage จากเห็ดเนี่ยก็ถ้าออกของไปก็ตุ้มตาม late game นะ แรงจนน่ารำคาญนะเหยียบ2ลูกก็กลับบ้านแล้ว โอ้ออกคาถา slow ด้วย ไปเดินตาม slow ตายเลยเนี่ย เพื่อนโดน เพื่อนโดน หายตัว เฮ้ย สักตัวก่อนตอนเนี้ย โอ้ พลาด แต่ก็ได้นะ พวกระยะตีใกล้เนี่ยแพ้ Teemo หมดครับ แต่ถ้าตีไกลแบบ ล็อก เป็น skill ปล่อย skill ออกมา มันก็จะโดนนะ ถ้าไม่ใช่ตีธรรมดาอะไรเงี้ย มังกรเมื่อไหร่จะเอา รอไป6นาทีแล้ว มันเปิดยังอ่ะ เดี๋ยวเราไปกลางกันก่อน วางเห็ดให้ทั่วๆเลย วางนอกเขตป้อมนะครับ เขาจะได้ไม่เห็น โอ้ไม่ต้องลงแล้วล่ะ ตีป้อมดีกว่า รอหมดเข่งเลยเหรอ ซิกเน็ตมา แบบหนึ่ง โอ้เขาเห็นอะ แพทิออนมา ปุ๊บ โอ้ จุก คือไม่เอามังกรไปเอาตัวอ่อนไปวันนี้ กำลังลงไปรอประเดี๋ยว โอ้ โอ้ล็อกเป้าผิดอ่ะ แจ็คไม่ลงมาสักทีไม่เข้าใจเขาเลยนะเนี่ย เออ ถ้ามี question mark นี่ก็กดใส่เลยเนี่ย ตาย เล่นได้ฉลาดเหลือเกิน วิ่งมาเร็ววิ่งมาเร็ว แพทิออนเวล11แล้วอ่ะ โอ้ปีมา ต้องเก็บตังค์เล่นตัวเองก่อน มีแต่หางานให้ทำ หายตัวครับ มังกรไม่ตีเลย อ๋อพลาด โอ้โห ป่าอย่างนี้เครียดเลยวะ เอามังกรก่อน object ใหญ่ๆสำคัญมากนะครับ ก็ควรดูไว้ อันนี้มัน เขาไม่ได้สนใจมังกรเท่าไหร่ ไม่สนเลยแหละ ล่าง4เลยเหรอ เยอะจัด เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะไป แต่ก็แหละ จะเยอะไปไหนวะข้างล่าง กลับลงไปล่างก่อน แล้วก็เดี๋ยวขึ้นบน แช่ก่อน ยืนแช่ตรงเห็ดก็นะ ตายเหอะ <laughs> ขออนุญาตหรี่แสงหน่อยปวดตา มันจะมีคนซีมองเท่งไงไม่รู้ ถ้าไปไม่ทัน เอาวิ่งมาทางนี้สิ ไปไหนอะ ตาย วาร์ปก่อน ซื้อของ วิ่งไปสักไกลเลย วิ่งตามไม่ทัน หายตัว เรียบร้อยเหยียบเห็ดไปหนึ่งดอก นี่ขยันยิงกันตีจ้า <laughs> เอสเตียอยู่กลางแล้ว อยู่กลาง อยู่กลาง พี่แกตีบาลอนก่อน ยืนหลังๆนะครับ ตัวเราไม่ได้เน้นระยะประชิดนะ โดนปิดแล้วมั้งเนี่ย ไปประกบต่อนะ ว้าว <laughs> ไล่ฆ่าจนจบสุดท้าย เออ เอาบอลลอยไปเลยเดี๋ยวตีมังกรเอง อ้าว ชนะแล้วอ่ะ โอเค <laughs> โอ้ย นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาเร็วไปเร็วเหมือนเดิม <laughs> ถ้าใครอยากเล่นตัวอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ เดี๋ยวผมลงไปอ่านคอมเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ